ไม่นะนี้กระทะเราหาย
ไม่นะ
ไม่
โอ้โหสไน เล่นทำไม ลูกซองสิ
ไอ้กวนตรงนี้มีขวดอะไรก็ไม่รู้คุ้น
กระทะ
ขวดเขียว
กระทะ
เอ้ย
ๆหาอยู่ในบ้านหาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันต้องอยู่ในบ้านสักหลัง ก้อนกระทะก้อนกระทะ
เออขอขอขอเฮ้ยยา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 
นั่นอยู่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 นั่น
พี่เบิร์ดยืนนิ่งเลยเนี่ย
นี่กูอยากได้บ้างอ่ะ
เออ
พาอยู่กับเรื่อง
นี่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  สวย
ก่อนมาหากระทะมาให้กูเดี๋ยวนี้
โห
เออโอเคขอบคุณ เอ๊ะเสียงของคุณ
เสียงอะไรวะ
เฮ้อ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 
เออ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 
เฮ้อ
มาแล้ว มาแล้วใครโดนใครโดน ใครโดนเฮ้ย
ไหนไหนไหน
เออนิกสวย นิกสวย
โอ้โหโอ้โห
เออไอสัตว์กูโดน
โอ้โห
มา
สองตัวสองตัว
มามา มา อยู่ไหน
เยี่ยม
เจอผมด้วย
อ๋อ แล้วมึงปล่อยกูไปแบบนี้เหรอ
แตกนางแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมา
Ain't no harm in going down. Let Ellis help you up. Dude, you don't look so good. Let me help you up.
นึกว่าจะได้นั่งกินข้าวสบายๆแล้ว
Got your back, Rochelle.
เฮ้ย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 
เฮียพี่บินจากโคโนฮาเลยเฮีย
โอ้ผมผมโดนผมโดนอะไรไม่รู้โอ้ใครโยนระเบิดเนี่ย
โอ้ยอย่ายิงพี่ยิงพี่ยิงพี่เออกูเผาทั้งพี่ทั้งน้องเลยไปเจอกัน
เอาเอา
ไปไปเจอกัน
เจอแล้วคนเผา เจอแล้วคนใช้สายเวทดิ
เออสวยนิกทัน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 นิกทันทันทัน
Can't stay down.
เอ้ยเบาเบานิกเบาเบา
เองหุบปากดินิก กรี๊ดจังเลย
Killing shit.
ร้องอยู่นั่นเนี่ย
มึงก็กรี๊ดจังเลยเนี่ย
ร้องไม่พักเลยพักเลยพักเลย เออ มา
มีมีดสั้นด้วย
มา มา มา
ไปเดินหน้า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 
ดับเครื่องชน
เฮ้ยผมโดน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 
ใครลองวะ
มึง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 
เออนี่
ตก
<laughs> อะไรนะ
อ่ะเชย
วัดเสียงอะไร
เดินหน้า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 
เอออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เออกระโดดฟันว่ะ
โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ย
อ้า <laughs> ช่วยด้วย
เอาเอานิกวัด เฮ้ยช่วยด้ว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 ย ไม่กูโดนอีกแล้ว เสื้อ
พี่นิกพี่นิกวางกระสุน
อะ
ผมสเปรย์สเปรย์ใส่ผีแล้วพี่นิกมาบังกระสุนหมดเลย
ห้าอยู่ทำไมกระสุนมันเข้าหลังกูเต็มๆเลย
อย่า
เอ๊ะที่ทางแก๊สไอสัตว์เลยคือของไม่ทัน
อย่าอย่ามาขวางทางเสียงอะไรเสียงอะไรเจอกันเจอกัน
อย่า อะไรกันครับเนี่ย
เจอกันเจอกัน
เอ้ยช่วยด้วย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว cover อยู่ cover อยู่
เอาผมล่วงผมล่วง
ผมร่วง
ใช้ยาสีผม
คุณร่วงเป็นไร
ใช้ยาสระผมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
ใช้ยาสระผมอะไรเนี่ย
จะยี่ห้อไม่ดีใช่ไหมเนี่ย
ว้าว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 ใคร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 
กระทะพี่พี่พี่กระทะ
อ้ากูร่วงกูร่วงเออกูร่วง
ไหนเจอกู
กูร่วงกูร่วง
เจอกูเจอกู
กูร่วง
เจอกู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 
ผมโดนดึงผมโดนดึง
เออ เออ
ใครเล่นระเบิดแล้วเนี่ย
เออ
ใครเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย
พี่พี่พี่ปาระเบิด ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
เออ เออ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยช่วยกูช่วยด้วย
เข้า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 มาเข้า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 
ห้องน้ำห้องน้ำ
ช่วย
มาเข้ามา
ปลอม
ด้วย
เอ
เออ
ช่วยด้วย
ออย่างงั้นอย่างงั้น
ก่อนสู้ๆก่อนสู้
อ้า อ้า เอากูออกไป
ประตูห้องน้ำกูไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่เออ
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เอากูออกไป ช่วย help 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 มาอีกหลังเข้าเออ
หลังเข้า
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เออ เว้ย นี่ยิงบัวช่วยช่วยบัวยิง ยิงช่วยบัว
ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไหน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 
โอ้โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่กับไอตัวยาพิษมา
เอาวะ
เกือบตาย
เจอกัน